ว้าว
เอาเขาคือบอกเจ้าว่าไผเอาอันนี้คือมาอยู่ข้างล่าง
อันไหน
อันนี้
เปิดกันไหนมา เปิดได้อยู่ไหม
บอย
ไฟให้ท่านนั่นต่อไฟมาอยู่
ว่าจังไหนมันถนัดต่อไฟมา
โฟร์แมนเฝ้า
โอ้ปักหลายปัก
ห้องน้ำติดหรือยัง
ที่แล้วอุ้ย
เม
ห้องน้ำแบบสวยเด้อ
ยห้องน้ำเด้อมันฟิวมันเข้ากันกับอันนี้
เออ สีฟ้าแบบไรแห้ง
นี่ดิ
สวัสดีค่ะมื้อนี้พี่น้องตากแดดตากไม้
ไปใส่บัน
ไปเบิ่งงานบ้านใหม่อดเย้า
เบยโฟร์แมนมันจะไปตรวจงานนะวันเนี้ย
ให้ตรวจงาน
ตรวจคฤหาสน์บ้านเจ๊เยานะคะ
มื้อนี้มื้อนี้มา มากลางแดด ประเทศมันก็มา
ป๊าดหลังใหญ่มาก ไกลแล้วแล้ว
อันกระท่าสีขาวเราได้ยาวเสาสองเสาโอนท่าสีขาวเลย สองเสาแบบ นี่ อันติดเฮียนนี่
ใส่เขาเจ้าสิติดหินกาบ
มันสิติดหลายเถอะ
ก็ติดเบิดนี่แหละ
เที่ยวสีดำข้างหลังสีกาบอะไรดำเลย
แต่คนนี้เป็นสถานที่ของศาสตร์ใส่ห้องคอยติดอันไหนคอยเลือกก็ดู
แล้วทางติดแล้วเหรอ
เพิ่นติดอยู่เพิ่นติดไฟน้อยก่อนเฮ็ดน้อยเฮ็ดง่ายไปหายาก
คอยเลือกก็บอกห้องใส่
งานไปหาหยาก
กูเดี๋ยวไม่กลัวมันติดแล้ว
กินขนมพี่น้อง
โฟร์แมนมาตรวจงาน
มาเบิ่งมาเบิ่งทางขึ้นไป
อืม
เอาดูย่านไหนใช่ไหม
โอ้ผมบอกขั้วติดขั้วติดแล้วแล้วมันก็ดำ
คอยเลือกถ้ามันบ่แม่นคอยตบเจ้า
อันใด
ว้าว
เอาเขาคือบอกเจ้าว่าไผเอาอันนี้คือมาอยู่ข้างล่าง
อันไหน
อันนี้
เปิดกันไหนมา เปิดได้อยู่ไหม
บอย
ไฟให้ท่านนั่นต่อไฟมาอยู่
ว่าจังไหนมันถนัดต่อไฟมา
โฟร์แมนเฝ้า
โอ้ปักหลายปัก
โอ้โห
ปักแบบไร
เอามันเป็นกล่องเดียวกันมันมีสองลายสอง
ไม่กลัว หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
มีแบบเรียวก็แบบกลมโอ้แบบกลมก็สี่เหลี่ยม
ก็ปัก
อีหยังนี่
ได้ปักหลายดีเนาะ
ห้องนอนแหงห้องมาแหงหลาย
ของแม่ว่ามีได้ปักไม่ได้ทั้ง
ว่ะ
หาปัก
หัวสอง
บู
เลิศ
ทั้งหัวสองทั้งรางสองทั้งขาหนึ่ง
ชอบ
เออพอดีแล้วเว
มันเงียบตีจังมันมีหอยปัก
แบบเลิศใช่ไหม
เวบอเวลาหมูมาหมูก็เสียบคนละมุมไหม
จะมึงเนี่ยกูยิงนี่นี่นี่แล้วก็นี่อ๋อเนี่ย
ตอนนี้เพื่อนกำลังติดไฟนะคะติดไฟ
ไอ้นอกมันติว่าเปิด
เราลองพูดเป็นเราหน้าใหม่ของไปอยู่มันบ่สิมันเป็นย้อน มันติดผนังมัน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 ติดผนังมันเป็นย้อนลงมา
เป็นยังไงเป็นอย่างมันมีขอบมันอยู่
ป้าเปิดไม่รู้
ขอบสีขาว ห้องน้ำสีเหลี่ยม
ที่เหลืออุ้ย
เม
ห้องน้ำแบบสวยเด้อ
ยห้องน้ำเด้อมันฟิวมันขอบกันเกาหลี
เออ สีฟ้าแบบไรแฮง
นี่ดิโอ้ยลืมมึง
โฟแมนนี่อะไรขึ้นไปแล้วได้ดันโฟแมน
ของเราง่ายอยู่อะยังไง
ลืม
โอ้ไฟของน้ำเอามาเลยเปลี่ยนไปสบาย
สื่อว่าไหม
โอ้ยมันเป็นจังสีนะตอนซื้อ
สื่อมาจะบุก
อันละจังบาท
เจ๊หน่อยกว่าบาทนึงได้นี่
อืมงามเนาะ
สู้หลันพันกว่าเหมือนนั่นน่ะ
งามอยู่
งามกว่าซุ่มน้ำหนอกค่ะ
อืมงามอยู่
มันสีเดียวกันได้หรือไม่กัน
อืมแล้วเห็นแต่คนบ่งามคนบ่มา
เออมันเฒ่าแล้ว
อีแม่แล้วมาเอาเขาเริ่มมาใส่ของนี่
โอ้ยมึงก็เรียกพักน้อย ได้งามบ่จักต้น
ไปไปเบิ่งของเจ้าของค่ะมันติดถึงใจบ่ไปเบิ่งฟังไฟของอีวานแบบ
ไปเบิ่งหัน งามบ่ เอาเจ้าของ
เคยเอาละ
ไร
โอ้ย บันไดแห้งหน่อยพ่อแม่นข่อยก็จะแม่นขึ้นฟังขึ้นแน่
บ้ามันเป็นไงเด้ตัวนี้ค่อยละ
เออ
เอาเห็นได้แล้วเนาะ
อืมฮึบอึบโฟแม่น standby standby ถ่ายข้างล่างก่อน
โอ้ยมันมีลางอยู่มันสิว่าเล่ามันติดเห็นเรา
เหนียวเป็นว่าอันเจ
มา
มากมากขึ้นมาหน่อยครั้งสุดท้าย
เออเอาล่ามันติดไหนอยู่
อ๋อต้องบอกว่า
แต่ว่าบันไดมัน มันขันหน่อย
มันมันเป็นนั่นสั่นเคืองไงมันละเฮ็ดเหียนบ่ได้
อืม
เออหาอันปลั๊กไฟเธอปลั๊กไฟจะออกห้อง
อะไรไล่อย่างไรของมันเป็นสี่เหลี่ยมสีขาวสีฟ้ามันมีมีแต่แบบกลม
เออเธอคือว่าสีขาวไม่ข่อยบ่ข่อยสีเหลืองสีขาว
โอ้ย
อันนี้สีฟ้ามันบ่งาม
อืม
ก็นั่นเด็กก็จือใจเจ้าของมันน่ะ
มีของน้ำในตัวเดี๋ยวไปเดี๋ยวลงไปอาบอยู่ตาราง
บงฟันบงฟันบงฟันเป็นแบบหนึ่งสองสามสี่ห้า
อะไร
แบบลายอะเออ
มีสูมุม
ไม่สู้
จืดใจไหม
เอาปลั๊กอันปลั๊กระยะคือคือกัน
เออมันแบบมันใหญ่อยู่ตัวนี้
อืมดีใจ
นี่ดิ
ไปอะไรอย่าง
อืม
เอามองหันมาใส่มาไปอะไรอย่าง
ทั้งหน้า
ไปตารางวะ
โบละมั้ง ใส่แต่ตารางเย้ข้างหน้ามันแบบกลมมันแบบกลม
เห็นบอกมันบ่กว้างสมองข่อยสมองนี่มีสี่ปากเนี่ยมีบ่ตรง
อันนี้แบบกลมใส่ข้างหน้า สี่เหลี่ยมใส่หูคือเก่า
เฮ้ยเจ๊อยู่ดีอะทำไมวะพ่อ
มักปากหลายดีครับ
อันนี้มีสี่ปากหนึ่ง
มีข้างขางไงของหน้าผู้ใส่หรอยาย
มองหันมาใส่
ยังบ่ใส่เพิ่นใส่ของเพิ่นก่อน
นี่เด้มันว่าใส่โอ้
โอนเอามาเลี้ยงไว้
เออมันใส่ใส่ตัว
แต่เมื่อคืนแล้ว
มันใส่ตัวไหน
แล้วมาใหญ่อะไรเพิ่น
เอามาใหญ่ไว้เพิ่นยัง
เสียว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 
อย่าเอาไปเพราะมีระเบียงถ้าจะเฮ็ดระเบียงเดี๋ยวมันจะเป็นต่อไปฟ้าใหญ่อยู่ได้นี่ไม่ขยะแบบนี้ โอ้ยใหญ่อยู่ตัวละร้านมันสีน้อยๆ
เพราะว่าเห็นเลยเนาะ
เต็ม
ก็เห็นอยู่เขาเจ้าหอยอะไรคือจังน้อยๆซ้ำนี่กลมๆ
นี่ว่าอยู่อะไร
ใช่ไหมใส่ไหนใส่นี่ไง
บ่
โหแล้วเนาะก็พี่เดพี่เดไล่มาหรอโอ้ไงล่ะ
โอ้การเฮาเลี้ยงตัว
เออแต่สิเขาเลือกกันมา
ลงไปไหนเนาะ
เสียวขั้นไหนเสียวขั้นไหน
คิวซีขึ้นย่ำขึ้นว่ายากแล้วอันนี้ย่ำลงอีกเอาคิวซี
สิแก้วว่าดีนะเนาะมันเออมันหอมบ่หอมมันเลย
สร้างมีผู้เดียวติ
อืม
เนี่ยครับ
เอามาเห็นผู้เดียวดิ
ผมเฮ็ดผู้เดียวครับเฮ็ดงานไฟ
อืมโอ้มันมาผู้เดียวดิ
เอาสวิตเอกเซเว่น
ปกติแล้วว่าไอเดียสนองมันมาคนเดียว
สวิตอีหยังนี่คือหลายอันแท้
สวิตช์แอร์คะ
อันนั้นเด้บัด
ไปเลยอย่างนั้นเราก็สิหอยเอาเองผู้เดียวแล้วติ
เปิดสวิตช์ที่สอง
บ่แม่นเขาเจ้าติดพี่น้อง
ไว้น่ะสวิตช์เครื่องทำน้ำอุ่นหรือเปล่า
น่าจะแม่น
ตามเพิ่นว่าคืออ่านสร้างคนเนาะ
ย่างข้ามคุณนะพี่
อันนี้มันต้องห้อยเอา
อยู่ติดเยอะนะเดี๋ยวมันจะอะไร
มันต้องห้อยเอาอันนี้มันต้องห้อยง่าย
เย็นอยู่
โอ้ยหนักมาก
อ๋อมันหนัก มันมีแต่เหล็ก
มีตู้
ไม่แก่นี่บาดข้างในมันห้อยเอาหมูแบบหนัก
มีตู้
หนักมาก
คฤหาสน์เมื่อนี้โฟแม่มาตรวจ
ห้องนี้มันหน่อยกว่าข่อย
มาตรวจข้างใน
หน่อยกว่านิด
ติดไฟ
ข่อยใหญ่กว่า
นึง อื
โอ้โอ๊ย
มตาย
เกือบสวยแล้วหนูเมื่อกี้
มาดูไฟสิคะสวยหรือยัง
ไปกี่ห้อง
ใช้ของอีหล่า
บ่แม่นห้องแม่ได้น่ะ
สิว่าอยู่บอก
วุ่น
มาลูก
ห้องแม่ได้น่ะ นี่เขาเลยช่างเลือกอันนี้เจ๊เด้อจะคือไม่เตรียมกันได้นะ
เอาอันนี้มันมันมีกลุ่มสองอันก็เลยเอาใส่ระเบียงให้เลยข้างล่างมันก็งามอยู่ลูกเอาละ
ได้ไปอุ้มหมามาอย่างเจอยู่เนี่ย
คุณไปอุ้มมาแล้วเราน่ารักค่ะอุ้มมายางมาก
โอ้ย แม่นหยังอีก ล่าสุด
แม่เรียนอะไร
จากตรงนี้เราถ่ายจากมุมหน้าบ้านเจ๊เยาชั้นสองค่ะ สูงคักเว้ย
ย่างออกมาอีก
ว้ายมันมีแนวอันนี้ขันท่านมีแนวกันซ้ำ
มาให้เอาลูกมา.